สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้ผมงานไล่เถาสุรินทร์ครับ มีโอกาสได้แนะ แนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับในส่วนของร้านใหม่ ซึ่งจะรองรับในเรื่องของอารยธรรม กันตรึมนะครับ ถิ่นอีสานใต้นั่นก็คือร้าน กันตรึมขแมสุรินทร์ครับผม ซึ่ง เราจะรองรับในเรื่องของอารยธรรม ประเพณีที่ดีงามศาสตร์เสียงเพลงกันตรึมนะครับมีเสียงซอเสียงกลองทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบริบทของ ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเราวันนี้ร้านเปิดอยู่ที่ ตะวันตก ศูนย์ราชการจังหวัดนะครับหรือศาลากลางหลังใหม่จังหวัดสุรินทร์ครับผมก็จะ ถ้าเข้ามาแล้วก็จะพบกับศิลปินนะครับในตำนาน ดังๆนะครับจากอีสานใต้ศิลปินกันตรึมนะ ไม่ว่าจะเป็นสองแสงรุ่งเรืองชัยครับ ยรักคงนันสามครับร็อกคงคอยเจนสายใจ เออหรือจะเป็น ดาก้างกันตรึมร็อกนะครับ มนตรารนโดสเรนมงคลลูกเมืองช้างดาวรุ่งเมืองสุรินทร์ดาวออน ดากี้จูเนียร์นะครับหลายท่านนะครับซึ่งบริบทตรงนี้อธิบายไม่ถูกแล้วก็ผมด้วยครับหงาไหลเถาวันนี้ก็ถือว่า ผมมีส่วนในการขับเคลื่อนร้านนี้ให้เกิดขึ้นมาเพื่อ ช่วยกันสืบสานอนุรักษ์ วัฒนธรรมที่ดีงามในส่วนของกันตรึมนะครับศาสตร์เสียงเพลงกันตรึมครับผมยัง ก็ขอขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านกันตรึมขแมสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง บางปะโอนทุกท่านนะครับแล้วก็ในส่วนของพี่น้องทางกัมพูชาก็สมพญาคลูนไม่เอาบางปะโอนทางกัมพูชีบางเนื้อบาทบ่อโม สเรนก็ไม่พลิกโจเรียนกันตรึมขแมสเรนเนื้อบาทบางปะโอนอ่ะวันนี้แนะนำเพียงเท่านี้ครับวันนี้เราเปิดร้านใหม่ครับก็อาจจะอลังการนิดนึง ชุลมุนนิดนึงครับหลังจากนี้นะครับจากวันที่ยี่สิบห้าธันวาเป็นต้นไปนะครับก็จะเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ห้าโมงเช้าจนถึงห้าทุ่มเลยทีเดียวครับฝากไว้ด้วยครับผมร้านดีๆสืบสานประเพณีอารยธรรมที่ดีงามของจังหวัดสุรินทร์และอีสานใต้ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย
พอมีชีวิตอยู่เอาไปเพื่อนเลย เยี่ย
กันโมเจียมเนื้ออยากรอมันทา
อ่ะป๋า
บายังนามันคือกันเริ่มมันนะ
เยอะ
จุงจีท่าลอยจือตามขึ้น เมียนกำเนินนะเกิดแก่รถเส ไปรุ่นโปรไซสมัยสอบไง
อาย
มอเตอร์ไซค์ไม่จีรัวแต่เกลีย เมียนต้องจู เมียนต้องเจีย
อาย
ตุงเริกเนียดาวเวียเนียน้องทา คนรังอยู่ ที่กีทา โตเบอร์ตราตามตลาดอ่างกลอง
เออ
รูปันนาและแรงดูแรงเฮา ต้องก็ต้องก้าวโอยมันนี่คนเดียว ใหญ่ต้องแม่คือสันนิน ผมยาเสพติดนะก็มคือ ថាជាក៏លមានតួដូចគ្នា
อาเจการมา
វ៉ា ងអយ ជានតងស្រីតងប្រុស វិងវងវ័យរុននុំសាវយើងសោដុំកៅណអយលេងតូចងមកលេងគីឡាឬพัฒนาក្នុងស្រុក
เยอะ
មានความសតងប្រុស តង ស្រី
เพราะต้องใส อาช่วยเหลือตัวเองหน่อยเร็ว เราชมของหาอะไรเท้ามามามา อ่ะ อาโลการขอเพียวๆหน่อย หน้าเวที
มาทลังหาซับเน่งให้คลุนบางตัวจ้อง
ไอ้เอ้ย
อ้อยประปังพังไม่ไว้หบอยู่รูปรวมเคลีย หบตันไรรูมเคลี
เจอ
ย
อาจารย์รู้ครับสโลหน่อยแล้วเอาแบบกองยาวหน่อยแล้ว นี่คือร้านอาหารคาเมเซนครับอาเจเจ ฮึบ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  วันนี้ขอบคุณอาจารย์ดนตรีอรุณมนกนะครับ วันนี้ไม่ใช่งานรอบครับในร้านอาหารของกันตรึมไวเซนครับ ฮึบฮึบฮึบขอบคุณพี่โหน่งฉายเงาครับวันนี้ นั่งประมาณหกทุ่มกลับ ฮึบฮึบฮึบ เชีย ไอ้ยะยะยะ ฮึบฮึบฮึบ
สอยสอยพังสอย มีใครจะสอยไหม
อ่ะสอยสอย ผู้ไหนไม่มีผู้น้อยผู้นั้นด้อยการพัฒนาเด้อขอบคุณเจ๊โต๊ะหน้าเวทีขอบคุณพงษ์ชเมขอบคุณเจ๊เจ๊การนะจ๊ะอ่ะจะมาจากหาอะไรถามครับในชุดต่อไปครับ มา มีมากระโลไหม หรือเพลงอะไร ลุ้นมาแล้ว จาก